สวัสดีผู้ชมท่านขอรับสู่เกม Ragnarok Online Classic Server Baphomet นะครับ ผมอยู่ผมชายช่อง BloodyChaiGaming ก่อนเลยก็ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เอาวะวันนี้มาแปลกวันนี้มากับเกมออนไลน์ วันนี้ผมจะมาแนะนำอาชีพนินจาเวทนะครับ หรือชื่อว่า Oboro นะฮะ จะเป็นสายอาชีพที่เน้นในการโจมตีทางด้านเวทมนต์ที่ค่อนข้างเร็วและรุนแรง ก่อนที่จะไปดูกันว่าเจ้าอาชีพนี้สามารถทำอะไรได้ได้บ้างนะฮะ เดี๋ยวไปดูในผังของ skill ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนที่เป็นนินจาเนี่ย ผัง skill ผมก็จะอัพประมาณนี้นะฮะตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลเก้าสิบเก้าเลยก็คือนินจา mastery เนี่ยอัพเต็มสิบเอ่อ Flip Tatami อัพมาแค่หนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่ Shadow Leap ห้า Ninja Aura ห้าจักจั่นลอกห้าลอกคาบห้านะครับผมเอ่อ Flaming Petal เนี่ยอัพสิบตอนแรกนะไม่ต้องอัพเต็มสิบนะฮะอัพมาแค่ห้าก่อน เพื่อที่จะเป็นทางผ่านไปอัพ Blazing Shield Blaze Shield ตัวนี้แล้วก็ไปอัพ Explosive Dragon ก็คือสายเนี่ยทั้งสายครับ อัพให้เลย อัพไปเลยเต็มสิบมาถึงตอนแรกก็กดอันนี้ไปเลย Flaming Petal ห้า นะครับ แล้วก็ Shield Blaze ห้า แล้วก็เอ่อ Shield Blaze ต้องสิบนะครับ แล้วก็ Expose Explosion Dragon เนี่ย อัพไปเลยห้า แล้วที่เหลือก็ค่อยไปไล่อัพตามนี้เอา เราก็จะได้ job ประมาณ น่าจะครบ หกสิบเก้า job พอดี พอเปลี่ยนเป็น Oboro แล้วนะครับ ก็พุ่งมาที่นี่เลยครับ สิบหก ราตรีแล้วก็เพียวโซ อัพสองอันนี้ไปก่อนนะฮะสิบหกราตรีอัพแค่สามพอเพียวโซอัพห้าจากนั้นก็ไปอัพ Fire Charm กับ Ice Charm ก่อน โอเค มาต่อที่ status นะฮะ status ของผมเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ก็คือ status นะก็จะแนะนำเป็นที่เออมาตอนแรกเนี่ยให้อัพ AGI เอาไว้สัก สามสิบ หน่วยนะครับ เพื่อที่เอาค่าหลบหลีก จากนั้นก็มาอัพค่า INT ที่ แปดสิบ เออไม่ใช่ สามสิบ นะเพื่อเพิ่มความแรง damage skill ตอนเริ่มต้น จากนั้นก็มาอัพ DEX ที่ เก้าสิบเก้า เลยครับผมเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการลดไล่นะจากนั้นที่เหลือก็ลง VIT ครับผมเอา VIT ให้ถึง ห้าสิบ แล้วเราค่อยกลับมาอัพค่า INT ต่อทำไมต้องอัพค่า VIT ถึง ห้าสิบ เพราะว่าอัพเออเพื่อเอาในส่วนของเลือด Max เอช พี เรานะฮะ โอเค skill เสร็จแล้วเดี๋ยวพามาดูกันว่า วิธีการเล่นอาชีพเนี่ยครับ มันเป็นยังไงอ้อลืมของสวมใส่เอ่อของสวมใส่ของผมตอนนี้จะเป็นของที่ได้จากกิจกรรมครบรอบ สี่ ปี ทั้งหมดน่าน่าจะเกือบทั้งหมดเลยนะฮะก็จะเริ่มต้นที่ชิ้นแรกหมวก สี่ ปีนะครับผมบวก เจ็ด อันนี้ก็อยู่ในช่วงกิจกรรมตีบวกอยู่ถ้าคลิป on อยู่ก็คิดว่าน่าจะตีบวกขึ้นบวก เจ็ด กันได้นะฮะก็คือคุณสมบัติก็คือเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็ทุกนึกทุกหนึ่งอัปเกรดนะครับมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะดูดเลือดมีโอกาสดูดเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์จาก damage ที่ทำได้ อันนี้ก็เป็น Damage กายภาพนะครับ เราสายเวทก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เมื่ออัพถึงขั้นที่ สี่ บวก สี่ เองก็คือเราจะได้ skill Double Attack มาที่เลเวลสี่ แล้วก็ Soul Drain เลเวลสี่ ซึ่งสายเวทสำหรับ Oboro เนี่ย เราชอบมากกับตรง skill Soul Drain เลเวลสี่ เพราะว่า skill เวลาเราใช้เวทฆ่าศัตรูได้ที่เป็นเวทเป้าเดี่ยวเนี่ยครับ เราจะได้ เอส พี ฟื้นคืนมานะฮะ ที่บวก ห้า All Status บวกอีก สี่ บวก เจ็ด นะครับ สามารถใช้ skill Greed ได้ skill Greed คือ skill เก็บของรอบตัวเรานะครับ แล้วก็พอบวก เจ็ด จะได้ Attack เพิ่มขึ้น สี่สิบสี่ หน่วย แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค อีก สี่สิบสี่ หน่วยนะฮะ ส่วนที่ สอง เป็นส่วนตาจะเป็นหูเอลฟ์อันนี้เอามาเพื่อต้องการ Attack Speed ห้าเปอร์เซ็นต์ยิ่ง Attack Speed เราเร็ว เราก็จะไล่เวทเร็วขึ้น ถ้าเราลดไล่ครบแล้วนะฮะ ส่วนปากจะเป็นปากปลาทองนะครับ All Status บวกสอง แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค บวกสิบ นี่ครับผม ไฮไลท์ของเรา Set Noblesse ที่ทางเกมเขาแจก อันนี้คือแจกนะ อืม แต่ก็ต้องทำ quest นิดๆหน่อยๆ เสียตังค์นิดๆหน่อยๆ แต่เขาแจกมาก็ ก็แทบจะเรียกได้ว่าสายฟรีเลยมั้ง แทบจะฟรีเลย ก็เติมน้อยแล้วกัน สายงบน้อยแล้วกันนะ คุณสมบัติก็คือเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค ห้าสิบ นะครับ เมื่ออัพถึงบวก เจ็ด จะได้ลดไล่ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัพถึงบวก เก้า จะได้ เอ็ม เอ ที เค เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อใส่เซ็ตรวมกันทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ ก็คือเสื้อ ผ้าคลุม แล้วก็รองเท้า แล้วก็แหวนนะฮะ จะลดไล่อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม เอ็ม เอ ที เค อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage ของ skill Flaming Petal Freezing Spear และ Wind Blade ซึ่งก็คือ สาม skill นี้นะฮะ เป็น skill หากินหลักของเราเลยนะครับผม อันนี้คือแค่ใส่นะ แค่ใส่รวมกัน แต่ว่าถ้าอัปเกรดผลรวมถึงขั้น ยี่สิบเจ็ด นั่นก็คือเสื้อบวก เก้า รองเท้าบวก เก้า ผ้าคลุมบวก เก้า ก็ได้ลดไล่อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็ม เอ ที เค อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือของแจกนะ ก็คือแค่ใส่บวก เก้า ได้ damage skill เพิ่มไปแล้วเต็มๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอาวุธเนี่ยจะเป็นมีดจากดัน Infinite นะฮะ ซึ่งอันนี้ราคาค่อนข้างถูกมาก ไม่ถึง ไม่ถึง หนึ่งล้านประมาณไม่กี่แสน เก้าหมื่น ด้วยมั้ง ซึ่งเอาตรงนี้มาเพราะว่าค่า เอ็ม เอ ที เค ค่อนข้างสูง แล้วก็ราคาถูกนะครับ แล้วก็สามารถนี่ฮะทำ option สองแถวได้ ซึ่ง option สองแถวตรงนี้ผมแนะนำว่าให้รอไปก่อนแล้วกันนะฮะ ไม่จำเป็นต้องรีบทำโอเค ส่วนมัฟ อันนี้ก็เป็นของที่แลกมาเป็นเซต Noblesse เหมือนกันนะครับ ผ้าคลุมลดไล่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อบวก เจ็ด ลด delay หลังการใช้ skill ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อบวก เก้า เพิ่ม damage เวทมนต์ทุกขนาดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็ดีมากๆ รองเท้า เอ็ม เอ ที เค บวก สิบ ฟรีบวก สิบ นะครับ เมื่ออัพถึงบวก เจ็ด ลด Fix Cast Time ศูนย์จุดห้า Fix Cast Time อันนี้เป็น ระยะเอ่อเวลาไล่ที่ไม่สามารถลดได้ด้วย status นะครับผม เมื่ออัพถึงอัปเกรดถึงบวกเก้านะครับ จะเพิ่ม damage ทางเวทมนต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นแหวนที่ให้มานะ เอ เอส พี ดี สามเปอร์เซ็นต์ ลดไล่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage เวทมนต์ ทุกธาตุ ห้าเปอร์เซ็นต์ โคตรดี แล้วก็อันนี้เป็นของดีราคาถูก Flower Ring ใส่ได้ทุกอาชีพ ก็หา option ที่คุณต้องการ อย่างผมเลือกมาเป็น อิน ห้า แล้วก็ลดไล่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนหน้าหลังก็จะเป็น Shadow ฟ้า ซึ่งก็เอ่อจริงๆแล้วนินจาอย่างเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ Shadow ฟ้าอะไร แต่ว่าถ้าใส่มาเนี่ยมันก็ จะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตัวเสื้อเนี่ยครับ ตัวเสื้อเนาะ ถ้าใส่ถ้าใส่ครบทั้งเซตเนี่ยครับ มันจะ ลด fix cast time ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Attack Speed หนึ่งหน่วย ซึ่ง fix cast time เราไม่สนใจอยู่ละอืม ส่วนมืออันนี้ก็แนะนำนะครับ เสื้อมือแล้วก็ ต่างหูตัวนี้ให้อัพให้ได้ให้ตีบวกให้ได้บวกสี่ เพราะว่า ตรงมือเนี่ยครับ ทุกๆสองอัพคำอัพขั้นอัพเกรดจะได้ลดไล่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บวกสี่ก็เป็นลด สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เหมือนกันก็ได้ลดอีกส่วนอันอื่นตีอ่าแล้วก็เสื้อเนี่ย มันจะสามารถฟื้นฟูเลือด สองร้อย กับ เอส พี สองร้อย หลังจากการที่เราโจมตีศัตรูหรือตีนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาให้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าว่า ของเปล่าๆ ของเปล่าๆเลย ไม่มีอะไรช่วย ไม่ต้องใช้ skill ช่วย แค่ใส่ของเปล่าๆ โอเค อันนี้ก็อยู่ที่โกเลมนะ เดี๋ยวเราลองดู อันนี้คือสิ่งที่คุณเจอถ้า คุณไม่มีของช่วยในการลดไล่นะ เนี่ย กว่าจะไล่เสร็จ โอ้ แปดพัน ไม่ใช่เบาๆนะ นะ เจ็ดพัน เอ๊ะ มันเล่นได้เหรอ ก็บอกว่า มันเล่นได้ครับ เพราะว่าพอเราเป็น Oboro แล้วเนี่ย เราจะมี skill ที่เรียกว่า สิบหก ราตรี เมื่อกี้เนี่ยคือการ ถ้าคุณเล่นเป็นนินจาธรรมดา นินจานะ สายเวท เนี่ย คุณก็จะเก็บเลเวลแบบนะ ไล่ฟืด แล้วก็ โดนมอน แต่ว่า ยิงพี่ก็ยิงไม่พักเลย แต่ว่าพอเราเปลี่ยนอาชีพมาเป็น Oboro แล้วนะครับ เราจะมี skill นี้ครับ สิบหก ราตรี เป็น skill ที่ช่วยให้เราเล่น เวทสายเวทได้ง่ายขึ้นอย่างมากๆ ก็คือ skill เนี่ยพอเรากดใช้อ่ะมันจะลดระยะเวลาไล่ Fix Cast Time อ่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด วี ซี ที อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คือช่วยไปกับเยอะมากๆ แล้วก็ไหนจะ skill นี้เนี่ยครับ Fire Charm Ice Charm ก็คือ เรียกออร่ายันนะยันธาตุไฟ หนึ่ง เม็ดจะเพิ่ม damage skill ธาตุไฟ ค่อนข้างสูง โอเคนะ เดี๋ยวเราไปลองดูว่าถ้าเรา buff เสร็จแล้วเนี่ย จะยิงแรงขนาดไหน เมื่อกี้ แปดพัน ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวลองดู full buff อ่าโอเค นินจาออร่า buff เข้าไป กด สิบหก ราตรี อย่างเมื่อกี้เห็นแล้วหลอดไล่ดูตอนนี้นะปื๊ดปับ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  จาก แปดพัน ขึ้นมา สามหมื่นห้าพัน แล้วถ้าคุณรู้สึกว่ามันยังไล่ช้าไปอะครับ ทำยังไงดี ก็เปลี่ยนจากเลเวลสิบเป็นเลเวลห้านะฮะ แล้วจากนั้น โอเค เดี๋ยวเรา warp หามอนก่อน แล้วเราก็ไล่ออกเลย หนึ่งที เลเวลห้า หนึ่งฮิต มอนไม่ตาย เพราะฉะนั้นลองเพิ่มเป็นเลเวลหกดู ไล่ ฮิตเดียว เรียบร้อย Stalactic Golem คุณสามารถใส่เซตนี้แล้วมาฟาร์มหาอีลูเพื่อเอาไปทำทุนได้สบายมากๆ เห็นไหมครับ ไม่ยากเล่นง่ายๆ และเมื่อคุณฟาร์มจนถึงระดับหนึ่งแล้ว ตัวเกมก็จะบอกว่าอยากเก่งขึ้นไหม ถ้าเก่งขึ้นจ่ายเงินมา นี่ครับ ตัวอัปเกรดเซตโนเบสของเราซึ่งสามารถแลกหนึ่งใบ ใบละสิบล้านนะครับ มีให้แลกหมดสามใบ แล้วก็ใส่เข้าไป double click เข้าไป อัปเกรดเสื้อขึ้นไป เวลเก้าบวกเก้า รองเท้าบวกเก้า มัฟบวกเก้า เมื่อกี้เท่าไหร่นะ สามสี่หมื่นไหม โอเค พอเราใส่บวกเก้าอ่ะที่เลเวลสิบแล้วกัน เพราะว่าพอใส่พอเป็นบวกเก้าแล้วเนี่ยครับ แน่นอนว่าคุณจะได้ลดไล่เพิ่มขึ้นด้วย และ damage สามหมื่นห้า สามหมื่นเก้า จาก สามหมื่นห้าพัน ขึ้นมาเป็น สามหมื่นเก้าพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นสามพัน จาก สามหมื่น กว่าๆขึ้นมาเป็น สี่หมื่น ขึ้นมาหมื่นหนึ่งด้วยของแจก อันนี้คือของแจกนะครับ อ่าโอเค Stalactic Golem ได้แล้ว เดี๋ยวเราลองไป test damage ที่ต่อไป โอเค มา ตอนนี้เราก็อยู่กันใน map Barium Golem นะครับ หรือ golem โลกใหม่ที่เขาขนานนามกัน เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะยิงเขาเข้าไหม เราอยู่ Stalactic Golem เราได้สี่หมื่นใช่ไหมอ่า มาปับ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 หกหมื่นสอง อันนี้คือน่าจะแพ้ธาตุวะหกหมื่นสองยิงหกหมื่นเจ็ดเอ้ยไออันนี้ของแจกนะเว้ย แล้วก็ damage ที่คุณเห็นกันอยู่ตอนเนี้ย คือคุณเห็นพร้อมผมครั้งแรก <laughs> ผมก็ตกใจเหมือนกันมันแรงจังวะ มันแรงมาก โคตรแรงเลย แล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่า เฮ้ยพี่มันยังแรงไม่พอทำไงดีวะ นี่ขอแนะนำรู้จักกับ skill นี้ครับ Distorted Persistence อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ก็กดเข้าไปปาบเมื่อกี้หกหมื่น แปดหมื่น <laughs> อันนี้คือของแจกนะเนี่ย ซึ่งไอ้ skill เนี่ยครับมันจะมีข้อ เอ่อ เหมือนเป็นแบบว่าข้อกำหนดวิธีการใช้มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึง ซึ่งก็คือถ้า เอส พี ของคุณตรงเนี้ยเหลือเป็นเลขคู่นะครับ ที่สองหารลงตัวคุณกดใช้อะ damage คุณจะแรงขึ้น แต่ถ้ามันเป็นเลขคี่กดใช้อะ damage เวทคุณจะเบาลง โอเค อันนี้เมื่อกี้ผมกด อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวเราลองให้ อันนี้เลขคู่นะ อ่ะ มาเลขคู่เลขคี่วะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อน อันนี้ เอส พี เหลือเป็นเลขคี่นะครับ เมื่อกี้นี้ น่ะ เห็นไหม ไม่ตาย อ่ะ แล้ว แล้วผมโดนแจมเฉย นะครับ เห็นไหม ไม่ตาย ต้องสองครั้งถึงจะตาย นั่นหมายความว่า เนี่ย พอเรากดตอน เอส พี เหลือเลขคี่เนี่ย damage เวทเราจะลดลง เนี่ย อันนี้ สามหมื่น เห็นไหมครับ เห็นไหมขึ้นมา เท่าไหร่ สี่หมื่นเก้า แต่ว่าถ้า เอส พี เหลือเลขคู่ แล้วเรากดใช้ ใช้ เราอย่าไปแย่งเขานะ เราอย่าไปตีแจมเขานะ ไม่ดีนะ ปรับ แปดหมื่น จาก สี่หมื่น ขึ้นเป็น แปดหมื่น ครึ่งต่อครึ่ง มันเล่นยากตรงไหน <laughs> เห็นไหมใช่ไหมใช่ไหม คือถ้าอยากเล่นง่ายๆ สบายๆ ผมแนะนำนะ คุณ คุณไม่จำเป็นต้อง ไม่ต้องซื้อกล่อง วี ไอ พี นี้ก็ได้ครับ ที่จำมาแล้วมาเป็น Oboro เลย คุณค่อยๆเก็บไปก็ได้ครับ ค่อยๆเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ หรือว่าถ้าใครอยากจะรวดเร็วจริงๆก็จำมาก็ได้ครับ ไม่เป็นไร อันนี้คือเวลสิบนะเนี่ย เวลสิบ มอนก็เข้าไม่ถึงตัวแล้ว สบาย อาชีพที่เก่งขนาดนี้ คุณยังไม่เล่นกันอีกเลย คุณยังไม่เอาไปฟาร์มโอริอีลูกันอีกเลย ถ้าอยากจะไปสุดก็เนี่ย คุณก็ฟาร์มโอริอีลูไปเรื่อย เพื่อทำของเพิ่ม โอ้ สบาย เก่ง โอเค ก็จบไปแล้วกับการ test damage ของแจกนะฮะ หรือว่าอัพไกด์เป็นแนวทางให้ก็ ถ้าใครสงสัยอะไรข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเล่นนินจาสายเวทนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและกดติดตาม แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเล่นหางกระต่ายเจอกันไปนาน see you later ครับผม